จากเพลงแรกที่เราได้แต่งก็คือเพลงละไว้ในฐานที่ไม่เข้าใจ สู่เพลงที่สองที่เราแต่งด้วย AI นั่นก็คือเพลงนี้
ถ้าเธออยู่ ไม่
ในเพลงที่สองนะจะมีแต่งเพลงใน AI อัจฉริยะนะคะ นะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆนะคะ ทุกคนนะครับ ก็วันนี้พบกับอยู่ในช่อง Thanaphat 9954 นั่นเอง วันนี้นะครับก็อยู่ใน มือถือของแม่นั่นเอง <laughs> นะครับ ซึ่ง ตอนนี้อยู่ในแอป Chrome แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาพิมพ์กันเลยดีกว่านะครับ นี่อันนี้นะครับ ก็ อะไรนะ นั้นเดี๋ยวเราพิมพ์แต่งเพลง AI นะครับ นี่ ก็จะเจอพิมพ์แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย นะครับ แล้วต่อจากนั้นนะคะเราก็เจออันนี้แล้วนี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ คุกคิด AI แต่งเพลงนั่นเองนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย นะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็ อาจจะใช้แบบ 50 คำ 100 คำ หรือ 150 คำก็ได้นะครับ ส่วนตัวเอาเป็น 100 คำก็พอแล้วมั้ง <laughs> โอ้ยโอ้เดี๋ยวกดผิด โอเคนะครับ แล้วก็ มาคำขึ้นต้นเพลงนั่นเองนะครับ ซึ่ง ที่ในเพลงที่สอนอยู่นะ ก็คำขึ้นต้นเพลงคำว่าไม่เนาะ แต่วันนี้เนี่ย เราจะขึ้นคำต้นเพลงนั่นก็คือ ถ้าดีกว่า หรือไม่ก็เอาเพื่อนดีกว่าเนาะ เอาเพื่อนง่ายสุด จากนั้นก็กดแต่งเพลงเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่นิดนึงนะคะ โอเคมาแล้ว นี่ก็เจอแบบนี้เนาะ นั้นเดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อนเนาะ เพื่อนกันเธออยู่ข้างฉัน ไม่ใช่คนไกลรักของเธอฉันหรือเปล่า เขามีอะไรอีกมากมาย แต่พอจะถามเธอ ถามเธอก็บอกจะทิ้ง เธอไปหาคำตอบได้ว่าเธอไปกับเขาไป ถามเธออย่างนั้น เธอก็ไม่รักกันเธออย่างไร มันวุ่นวายแล้วว่ารักเขาหน่อย ให้แน่ใจใช่ไหม บอกว่าฉันวุ่นวาย ให้ เอ้ยใช่ปะ เราถึงคำว่าไม่อยากจะคุยด้วยในถามอ๋อ โอเคเนาะ นั้น จะร้องเพลงตั้งชื่ออะไรดี <laughs> ตั้งชื่อเพลงเนาะ แล้วก็นั้นเดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอก่อนนะครับ โอเคแคปหน้าจอแล้วนะครับแล้วก็นั้นมาทำดนตรีเลยดีกว่านั่นเองตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้า ของเราแล้วนะครับ นั้นเข้าไปที่แอปตัวนี้นะครับ นี่ <laughs> เดี๋ยว ตรงนี้ แอปพลิเคชัน Group Pad นะครับ คืออันนี้ แล้วกดเข้าไปเลยครับมันก็จะขึ้นเป็นเพลงเนาะ ของเราน่าจะใช้ Chill Season เนาะ นั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปในคอมก่อน ฮะ อัปโหลดรูปภาพในที่ Google Photo แล้วกันเนาะ โอเคเนาะนั่นก็ ขออนุญาตสักครู่เนาะ นิดนึงแต่ก็อดใจรอนี่แหละ งั้นขออนุญาตใช้ไปก่อน นั้นเดี๋ยวจะร้องสดเลยดีกว่านะฮะ นี่อดใจรอในการจัดแต่งเพลง AI อัจฉริยะแล้วนะฮะ เพื่อนกัน เธออยู่ข้างฉัน ไม่ใช่คนไกลรักคนเธอฉันหรือเปล่าเขามีอะไรอีกมากมาย แต่พอจะถามเธอ ถามเธอก็บอกจะทิ้ง เธอไปหาคำตอบได้คำว่าเธอไป ไปก็เข้าไป ถามเธออย่างนั้น เธอก็ไม่รักกันเธออย่างไร มันวุ่นวาย แล้วว่ารักเขาหน่อย ให้แน่ใจใช่ไหม บอกว่ามันช่างวุ่นวายไม่อยาก จะคุยได้ไง ถาม จบแล้ว <laughs> จบแล้วนะคะแต่อาจจะรบกวนนิดนึงนะฮะก็ มี2เพลงแล้วเนาะนั่นก็คือเพลงละไว้ในฐานที่ไม่เข้าใจแล้วก็เพลงที่2ถ้าเธออยู่ไม่ใช่ไหมนะครับแต่งเพลงแล้วก็ขับร้องโดยก็คือเราเองทั้ง2เพลงนะครับ แต่เนื่องจากว่าอีกหนึ่งเพลงที่แต่งเพลงด้วย AI อัจฉริยะเนาะก็สามารถเข้าในเพลงเต็มได้ที่นะครับ Thanaphat Music and Cover music blog นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะถ่ายคลิปต่อเนื่องนิดนึงเนาะก็ เวลา ไปก่อนแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขออภัยอาจจะเสียงรบกวนนิดนึงนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอเวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย